นะครับ ให้เฮาตั้งเป้าหมายไว้แบบนี้นะครับ ก็คือเป็นเป้าหมายที่ถูกวิธีที่ดี มีประโยชน์เลยจะเป็นช่องขาวสะอาดบริสุทธิ์นั่นเอง ก็คือ ทำคลิปแบบใดก็ได้ครับ แต่ละมื้อแต่ละวัน ให้พี่น้องคิดว่า โฆษณา อยากจะมาลงในพื้นที่ครับ ก็ไป ตั้งเป้าหมายในการเร่งเวลาในการรับชมวิดีโออันนี้มัน 60,000 นาทีเร็วจนเกินประมาณครับ เร็วก็จริงอยู่ครับ เร็วเร็วมากครับ แต่ว่า ตั้งการตั้งเป้าหมายที่แท้จริงก็คือเป้าหมายในการ เพื่อที่จะหวังให้โฆษณาลงพื้นที่คลิปเท่านั้นเองพี่น้องครับกับเป็นขวัญ หลายอย่างนั่นเองนะครับครับกับเมื่อนี้ก็คือ เป้าหมายที่แท้จริงในการเปิดสร้าง รายได้ของเฮา คือสิ่งใด ก็คือ ทำคลิปแบบใดก็ได้ครับ แต่ละมื้อแต่ละวัน ให้พี่น้องคิดว่า โฆษณา อยากจะมาลงในพื้นที่ อธิบายเนื้อหาสำคัญสำคัญเสร็จพี่น้องก็กดตัดโพสได้เลยนะครับ อันนี้คือของเร็ว แล้วก็พยายามทำคลิปเร็ว ให้เวลาของเขาให้ได้15วินาทีเลย15วินาทีไปพี่น้อง บ่ต้องไปคิดว่าจะถึงจำนวนวินาทีที่เท่าใดกับว่าพี่น้องกลุ่มเรานี่นะครับที่ว่าเป็นทีมเป็นกลุ่มเล็กๆน้อยๆ ไปร่วมรับชมแล้วก็แชร์ ซึ่งกันและกัน หลังจากนั้นครับ โพสต์คลิปไปก็มีการแชร์ ไปตั้งเป้าหมายที่บ่ถูกต้องก็คือ ไปเร่ง เป้าหมายในการเพิ่ม เพื่อน เปลี่ยนเป็นผู้ติดตาม ผู้เล่น คลิปเร็วเฮาหรือว่า user นะครับ อยากจะ ได้ความกล้าได้ความมั่นใจ ในสิ่งแวดล้อมที่เฮามีเฮาทำ นั่นเองครับ บ่ว่าจะเป็นคลิปสั้นพี่น้องอธิบายให้เข้าใจตามกลับมาเรียนมาชมอีก แล้วก็สามารถดึงผู้ติดตามได้ในโตนี่ครับก็คือเป้าหมายแรกๆ คลิปช่องคุณคิดอะไรอยู่ครับ เป้าหมายสิ่งที่2มีประโยชน์ พี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น ทางเพื่อนค่าเครื่องมือ โฆษณาของ stream บ่ได้บ่ผ่าน จักเทื่อครับ นี่แหละครับก็คือเฮาไปตั้งข้อกำหนดหรือว่าไปเร่งแบบกำลังใจสำหรับพี่น้องยังบ่ทันผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ครับที่นี้ก็ขอบคุณสวัสดีครับ ที่นี้ก็สวัสดีพี่ๆน้องนะครับเมื่อนี้ก็อยู่ไอ้ในนาสวนผสมครับพี่น้องจะเห็นครับ ตอนนี้ก็อยู่ใต้ร่มเงาของไอ้ อ้อยหวาน สิ่งที่พี่ๆน้องๆถนัด ถ้าพี่น้องถนัดในสิ่งที่พี่น้องกระทำบ่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม พี่น้องจะอธิบายนะครับ ให้เฮาตั้งเป้าหมายไว้แบบนี้นะครับ ก็คือเป็นเป้าหมายที่ถูกวิธีที่ดี มีประโยชน์เลยจะเป็นช่องขาวสะอาดบริสุทธิ์นั่นเอง ที่นี้ก็สวัสดีพี่ๆน้องนะครับ เมื่อนี้ก็อยู่ไอ้ในนาสวนผสมครับพี่น้องจะเห็นครับ ตอนนี้ก็อยู่ใต้ร่มเงาของ อ้อยหวานคลิปยาวๆเฮาแล้วก็ผู้ที่มาเห็น คลิปวิดีโอยาวๆเฮา มาชมอยากจะกลับ มาชมอีกหลายๆครั้ง นั่นเองครับ กันไปแต่ละโปรไฟล์ด้วยจำนวนวัน นั่นเองครับ และสิ่งที่สองครับไป เร่งเวลาอันนี้มา60,000 นาทีในการรับชม ตลอด นั่นแหละครับก็คือตั้งเป้าหมายหรือว่าไป เร่งข้อกำหนดตัวเองที่บ่ถูกวิธี บ่โดนมานั่นครับเพิ่มเพื่อ ไปตั้งเป้าหมายที่บ่ถูกต้องก็คือ ไปเร่ง เป้าหมายในการเพิ่ม เพื่อน เปลี่ยนเป็นผู้ติดตาม การตั้งเป้าหมายที่แท้จริงก็คือเป้าหมายในการ เพื่อที่จะหวังให้โฆษณาลงพื้นที่คลิปเท่านั้นเองพี่น้องครับกับเป็นขวัญ หลายอย่างนั่นเองนะครับครับกับเมื่อนี้ก็คือ เป้าหมาย ที่แท้จริงในการเปิดสร้าง รายได้ของเฮา คือสิ่งใดครับ กลับไป ตั้งเป้าหมายในการเร่งเวลาในการรับชมวิดีโออันนี้มัน 60,000 นาทีเร็วจนเกินประมาณครับ ช่องของเฮาแล้วก็ที่สำคัญครับ พี่น้องต้องหาเลือก ทำคลิปยาวๆสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวกับที่สำคัญก็ต้องเอากำลังใจสำหรับพี่น้องยังบ่ทันผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ครับที่นี่ก็ขอบคุณสวัสดีครับ ผู้เล่น คลิปเร็วเฮาหรือว่า user นะครับ อยากจะ ช่องของเฮาแล้วก็ที่สำคัญครับ พี่น้องต้องหาเลือก ทำคลิปยาวๆสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวกับที่สำคัญก็ต้องเอา สิ่งที่พี่น้องถนัด ถ้าพี่น้องถนัดในสิ่งที่พี่น้องกระทำบ่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม พี่น้องจะอธิบาย อันนี้ครับ ครับหลังจากพายุฝนตกช่วงนี้ช่วงฝน หยุด ชั่ววันชั่วคราวนะครับ อธิบายเนื้อหาสำคัญสำคัญเสร็จพี่น้องก็กดตัดโพสได้เลยนะครับอันนี้คือของเร็ว แล้วก็พยายามทำคลิปเร็ว ให้ได้ดีโดดเด่น นี่คือประโยชน์ ในการทำคลิป ด้วยการอธิบาย สิ่งที่เฮา นำเสนอในคลิป มีจุดขึ้นจุดลงแล้วก็ให้เข้าใจ หลายอย่างนั่นเองนะครับครับกับเมื่อนี้ก็คือ เป้าหมาย ที่แท้จริงในการเปิดสร้าง รายได้ของเฮา คือสิ่งใดมโนภาพได้นั่นเองครับว่า สิ่งที่เฮาอธิบายให้เพื่อนๆได้รับชมนี่ เข้าใจได้ง่ายๆแบบบ่ซับซ้อนนั่นเองครับ บ่แม่นกลุ่มที่ว่า ระบบ Facebook เขาจัดให้นั่นเอง นะครับนะแล้วก็บาทที่ไหนครับ มีการไปสนับสนุนถ้าบ่ได้ตามเป้าหมายที่ตัวเองตั้งเป้าไว้ก็คือ อาจจะไปแอบไปตั้งเป็นทีมหรือว่าเป็นกลุ่มเล็กๆน้อยๆกลุ่มเฉพาะเพื่อน ครับก็มาทำความเข้าใจไปนำกันไปเลยครับ ครับหลายท่านหลายคนครับ มาเปิดทำการสร้างรายได้ในโหมดมืออาชีพอย่าลืมนะครับนั่นเองครับ บ่แม่นกลุ่มที่ว่า ระบบ Facebook เขาจัดให้นั่นเอง นะครับนะแล้วก็บาทที่ไหนครับ มีการไปสนับสนุนคลิป stream ช่องคุณคิด อะไรอยู่ อย่าลืมนะครับพี่น้อง แล้วก็สามารถ ให้ผู้รับชมคลิปเฮานี่ เขาจินตนาการให้เฮาพยายามทำคลิปให้ มีลักษณะ โดดเด่นมีคุณภาพ เอกลักษณ์ของเฮานำเสนอในหน้า ฟีดสาธารณะ ซึ่งกันและกันบ่ว่าจะเป็นการ เปิดบ้านไลฟ์สดก็มีแต่เองนะครับ เป้าหมายของเฮาก็คือแต่ละมื้อแต่ละวันครับการที่เฮาจะไปสร้าง คลิปนั่นเองนะครับ บ่ว่าจะเป็นคลิปสั้นเร็ว ให้เฮาพยายามทำคลิปให้ มีลักษณะ โดดเด่นมีคุณภาพ เอกลักษณ์ของเฮานำเสนอในหน้า ฟีดสาธารณะ นั่นเองครับ ครับหลังจากพายุฝนตกช่วงนี้ช่วงฝน หยุด ช่วงชั่วคราวนะครับ หลายอย่างนั่นเองนะครับครับกับเมื่อนี้ก็คือ เป้าหมาย ที่แท้จริงในการเปิดสร้าง รายได้ของเฮา คือสิ่งใดแล้วก็สามารถ ให้ผู้รับชมคลิปเฮานี่ เขาจินตนาการบ่ถูกวิธี บ่สามารถที่จะตั้งค่าเครื่องมือ โฆษณาในการสร้างรายได้ได้จักครั้งนั่นเองครับ ครับเป้าหมายที่แท้จริง ตลอด นั่นแหละครับก็คือตั้งเป้าหมายหรือว่าไป เร่งข้อกำหนดตัวเองที่บ่ถูกวิธี บ่โดนมานั่นครับเพิ่มเพื่อ ก็คือ ทำคลิปแบบใดก็ได้ครับแต่ละมื้อแต่ละวัน ให้พี่น้องคิดว่า โฆษณา อยากจะมาลงในพื้นที่ ผู้เล่น คลิปเร็วเฮาหรือว่า user นะครับ อยากจะ ช่องของเฮาแล้วก็ที่สำคัญครับ พี่น้องต้องหาเลือก ทำคลิปยาวๆสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวกับที่สำคัญก็ต้องเอา เร็วก็จริงอยู่ครับเร็วเร็วมากครับ แต่ว่า ตั้งนั่นเองครับ บ่แม่นกลุ่มที่ว่า ระบบ Facebook เขาจัดให้นั่นเอง นะครับนะแล้วก็บาทที่ไหนครับ มีการไปสนับสนุน ช่องของเฮาแล้วก็ที่สำคัญครับ พี่น้องต้องหาเลือก ทำคลิปยาวๆสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวกับที่สำคัญก็ต้องเอาอันเป็นผู้ติดตาม ในบ่โดนมานานครับก็เซสชั่นหมดอายุ ถูกระงับบัญชีไป แตกต่าง ก็คือทำคลิปแบบใดก็ได้ครับแต่ละมื้อแต่ละวัน ให้พี่น้องคิดว่า โฆษณา อยากจะมาลงในพื้นที่กำลังใจสำหรับพี่น้องยังบ่ทันผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ครับที่นี่ก็ขอบคุณสวัสดีครับ ตลอด นั่นแหละครับก็คือตั้งเป้าหมายหรือว่าไป เร่งข้อกำหนดตัวเองที่บ่ถูกวิธี บ่โดนมานั่นครับเพิ่มเพื่อนแล้วก็บ่ต้องอธิบายกลับไปกลับมาจนเกิด เป็นการสับสนของผู้รับชม นั่นเองนะครับนี่คือการ ทำคลิปให้โดดเด่น เป็นเอกลักษณ์มีคุณภาพถูกวิธี บ่สามารถที่จะตั้งค่าเครื่องมือ โฆษณาในการสร้างรายได้ได้จักครั้งนั่นเองครับ ครับเป้าหมายที่แท้จริง สิ่งที่พี่น้องๆถนัด ถ้าพี่น้องถนัดในสิ่งที่พี่น้องกระทำบ่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม พี่น้องจะอธิบายก็ได้ครบตามข้อกำหนดของ Facebook AI ก็คือ 5,000 คน นั่นเองครับก็คือไปตั้งเป้าหมายที่บ่ถูกวิธีนะครับ อย่างที่2ครับมีประโยชน์ พี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น แนวทางเพื่อนกำลังใจสำหรับพี่น้องยังบ่ทันผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ครับที่นี่ก็ขอบคุณสวัสดีครับ เวลาของ